สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับ มื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ผมดัก กับดักสัตว์น้ำไว้ครับ นี่ครับก่อนจะไปเบิ่ง ผมให้เบิ่งม่วงผมก่อนครับเนี่ยม่วงกำลังติดหน่วยครับต้นนี้ ติดต้นเดียวโอ้ นี่ครับ ม่วงพันเตี้ย ต้นอื่นบ่ติดมันเขาเอิ้นว่าไงครับมันแห้งพุ่นครับ บ่ติดดอกเลย ต้นนั้นติดอยู่ครับต้นนั้น ติดเป็นบางต้น นะครับผมสิ พามาเบิ่งกับดักผมดักกุ้งไว้ครับ สิคือบ่นี่ครับ ดักกุ้งไว้ได้ครับ สิมีกุ้งบ่ กุ้งเข้าบ่น้อ โอ้มันคือ ลำบากแต่ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> นะครับวางกล้องไว้นี่แหละครับ โอ้ยสั่น บ่เข้าครับบ่เข้า แสดงว่าบ่มีกุ้งครับ แสดงว่าบ่มีกุ้ง ผมลองใส่เบิ่งซื่อนะครับ เก้าหลัง แสดงว่ากุ้งบ่มีครับ โอ้ย นี่ครับบักม่วงกำลัง ติดหน่วยเลย นะครับเก้าหลังสิได้กุ้งบ่ ไปลุ้นต่อครับ หาหมองลงก่อน กับดักกุ้ง นะครับไป ลงน้ำผีกับมันสั้น มันสั้นมันสั้นพามาลงทั้งพี่ครับ อันนี้เขามองเขาใส่รอบไว้นะครับ ที่มันถือปลาคอไปแล้ว แล้วผมใหญ่ หมองเดี๋ยวยามกุ้งแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ อีกน้องหนึ่งครับโมเมนน้องนี่ นี่ครับกับดักกุ้งเขา อยู่เลาะนี่เลย เดี๋ยวครับนั่นไปเก็บกับดักกุ้งก่อนครับบัดที่นี่ เก็บกับดักกุ้งก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน มาแล้วครับกับดักกุ้ง มาแล้วครับกุ้งเข่าอยู่นะครับเดี๋ยวสิพี่น้องเบิ้ง กุ้งมีอยู่ครับนี่ครับ มีกุ้งอยู่ครับ กุ้งเข่าอยู่แต่ว่ากุ้งบ่ตัวใหญ่ครับบาดที่นี่ เดี๋ยวครับ แสดงว่ามีกุ้งอยู่ครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ว่ามันบ่มีนี่ครับมีอยู่ครับเป็นผมเอาข้าวจีใส่ครับ โอ้เด็ก ได้ป่นอยู่ครับเนี่ย ครับกุ้งได้อยู่ครับ โอ้ว่ามันสิบ่มีกุ้ง แต่มัน บ่ตัวใหญ่ปานใดครับ มันก็สิ เดี๋ยวจักมือผมสิไปใส่หนองให้เบิ่งว่ามันสิมีบ่เนี่ยครับอยู่สระผมมีอยู่ครับ นี่ครับกุ้ง ได้ป่นอยู่ครับได้ป่นอยู่ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็หลายตัวอยู่ครับเนี่ย ครับ นี่กุ้งครับ เอาละครับ <laughs> มีกุ้งอยู่ครับนี่ครับ มี เก้าหลังครับใส่ไว้ นี่ครับ เช้านี่ได้กุ้งแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาไปลุ้นลอบครับบาดที่นี่ ต่อเนื่องเลยครับ ไปลุ้นลอบ พาพี่น้องไปลุ้นลอบครับบาดที่นี่ มื้อนั้นเฮาใส่นี่ เอา ผมเก็บแต่นี่บ่เบิดตัวนี่ ยังอยู่หลังหนึ่งนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวจั่งสิหาแนวมาใส่ครับ เนี่ยครับ กุ้ง มีอยู่ครับ มีอยู่ เห็นเต้นอยู่นี่แหละซะก่อน เดี๋ยวผมสิหาแนวมาใส่ โอ้ย ได้ป่นกุ้งแล้วครับ บาดที่นี่ นี่ครับ หม่องเฮาใส่ลอบ แต่ว่าย้ายหม่องครับ ไปครับ สิพาไปเบิ่ง ย้ายหนอง ย้ายหนอง พาพี่น้องไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ลอบถิ่มไว้ ถิ่มไว้หลายมื้อแล้วครับ สิเข้าบ่ สิมีปลาเข้าบ่ น่าสิมีอยู่นะผมว่า นี่จั่งใด โอ้ย ไปลุ้นนำกันครับ นะครับ หยุดแก่นะ มันเป็นหนองเก่าๆอยู่นั่น เป็นวังหินครับ เป็นวังหิน เป็น เขาเอิ้นว่าไง มันบ่ค่อยแห้ง มันเป็นหินแล้วน้ำมันมีตลอดครับ หนองบ่ใหญ่ครับ เป็นหนองแบบว่า บ่เคยสูบ บ่เคยหยังเลยครับ เป็นหนองให้ปลามันไปอยู่ยามนั้นให้มันเด็กไข่ นี่ครับ ขนนก นกหยังน้อนี่ นกฮึกไก่ <laughs> ตายครับ ไปลุ้นลอบ ใส่ปลาไว้ นี่ครับ หากินแบบบ้านๆ บัดนี้พาพี่น้องจัด ดักกับดักกุ้ง เดี๋ยวมาเบิ่งลอบต่อครับ มันจะถืกบ่ สิได้ ปลาบ่บาดที่นี่ นะครับ น้องนี่เคยเอาเบ็ดมาปัก ปลาดิน บักใหญ่เลยนี่ครับใส่รอบไปนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวลงไปเอารอบก่อน ตั้งกล้องไว้นี่แล้วครับ ไปลุ้นกันครับ ห้อยไก่เขี่ยด้วย คือของดีแล้วครับบาทที่ เนี่ยครับถึก เนี่ยครับถึกนะครับผมสีเบิ้ง ผมสีเบิ้งว่าถึกหยังครับบ่แม่นปลาได้อครับ บ่แม่นปลาครับแต่ว่า บ่แม่นปลาแต่ว่าถืออิหยังครับ ผมสีเบิ้งครับ <laughs> โอ้ดินบัวบัวว่ามันปลาเว้ย ลองเห็นบ่ครับปุ่นครับ เห็นบ่ครับ ปุ่น กบครับปุ่น เห็นบ่ครับกบ ถือกรอบ อย่าหลอกบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ ใหญ่อยู่ครับ ปูนไปละ เดี๋ยวครับผมจะออกมาให้เบิ่งครับบัดที่นี่ นี่ครับกบ ถือกรอบครับ มันอีกแล้วครับ ย้อนบ่ครับเนี่ย หมานอีกแล้วครับ โอ้ยได้ทั้งกุ้งทั้งกบครับมันนี่ ว่ามันปลาแต่ว่าบ่แม่นครับเป็นกบครับ เดี๋ยวครับผมเก็บกบก่อนครับบัดนี้ ครับผมวันนี้ผลงาน เนี่ยครับได้กบนำตัวหนึ่งก็ได้กุ้งครับ วันนี้พาพี่น้องยาม ใส่ กับดักกุ้งครับเป็นใส่จากเทศจากขวดน้ำอัดลมครับ เป็นตุ่มกุ้งครับ สูตรขวดน้ำอัดลมครับลองใส่เบิ่งอันได้ปนอยู่ครับ ตาผมมีกุ้งอยู่แล้วก็ เนี่ยครับ ได้กบครับติดหลอบใส่หลอบปลาไว้ ดันถือกบครับตัวนี้ เอาเต็มดีครับนี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวงามอยู่ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องหากินแบบบ้านๆ เดี๋ยวก็สิมีคลิปหากิน และรูปแบบมานำเสนอครับเป็นการหาอยู่หากินแบบ บ้านๆอีหลีครับ หาพอได้อยู่ได้กิน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ